อ่าสวัสดีครับ เอฟ ซี ช่องคุณลำใยพระสมเด็จอ่าพี่ย้อมาแล้วครับสวัสดีครับผมนี่สวัสดีครับมาแล้วนี่ตัวทำเสิร์ฟสุดยอดของทีมสุวรรณภูมิเลยครับมาแล้ว มาดูกันครับอ่ามาดูพี่ปาเกียวเรียบร้อยไปครับชนะไปแล้ว เชือดกันอย่างสุดเลยนี่มือเสิร์ฟทั้งคู่มาเจอกันครับนี่ โอ้ ไม่ธรรมดาครับหมายเลขสิบเอ็ดครับทีมสุวรรณภูมิ โขกไปอย่างสวยงามครับนี่มาดูลูกเสิร์ฟสวยๆของอาจารย์ครับ เราไม่ได้เห็นนานแล้วหลายเดือน <laughs> เนี่ยทุกคนขำอาจารย์ครับอาจารย์บอกไม่ได้เสิร์ฟนานครับ หยุดไปนาน หยุดไปหลายเดือนแล้ว โอ้ยถอยไม่ทัน อ้าวโอ้เข้าไม่ได้ครับ หก โอ้ย เรียบร้อย <laughs> ลงสวยด้วยหัวมุมพอดี ไม่ลงนั่นเลยครับไปลงท้ายหมดถอยแล้วอุ้ยไปแล้ว โอ้สวยครับโอ้ โหแล้วก็แต้มนำแล้วอาจารย์ อ้าวลงอีกครับเสิร์ฟลงอีก <laughs> โอ้ยไงท้อง รองเท้าลื่นครับโอ้ยนักกีฬาลื่นครับ ยางไม่เกาะครับ เอาโอ้
ว้ายว้ายว้ายมึงไม่ต้องไปเสิร์ฟเลยเสิร์ฟโดนไปเลย
เรียบร้อยครับโอ้โห โอ้นี่เสิร์ฟโด่งๆก็ได้แต้มครับ อ๋อนี่จัดให้ครับ โอ้โหไม่เข้าครับ โอ้โหออกครับ
นี่เรียบร้อยแล้วนะครับฟอร์ม ข้างหลังคุณดิ
โอ้เรียบร้อย
ไฟสองตา ไฟสองตาเรา ไฟสองตา ไงเร็ว เราก็เฮ็ด
โอ้ย โอ้สนุกครับสนุกคู่นี้ สู้กัน โอ้โหเสือไม่ข้ามครับเสียแต้ม
นี่เรียบร้อย งานเอา
หมายเลขสิบเอ็ดโอ้พี่กิติครับได้แต้มง่ายๆหลายลูกแล้ว โอ้ยเรียบร้อยครับ จะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยว นักกีฬาชุดนี้จะลงแล้ว
โอ้ยเตะกับไปตาเขาโยนหาแล้วเว้ย คุณน่ะจับสบายสบายคุณน่ะคุณน่ะ
ลงครับ <laughs> เรียบร้อยโอ้โหสนุกครับ
การส่งตัวแทนมา
โอเคครับมาสู้ดูคู่ต่อไปครับนี่คู่นี้สุดยอดครับนี่ระดับแชมป์เลยนี่มาลงเจอกันโอ้โห ลงครับ
ต่อไปผมจะเอาเลยได้ผมปล่อยเลย ผมจะเอาเลย
คุยหน้าดูเลย อาจารย์เราคุยหน้าดูแล้ว มาดูเกมนี้ครับเซิร์ฟ
เป็นเจ้าท่าน ตายอะไรแม่นยอด
โอ้โหเรียบร้อยโอ้โห
ไป
อุ้ยโอ้โห
พอมันไม่ยืนกองกันอยู่อยู่ ยืนเนี่ยปันว่าอย่างเลยเออ
โอ้ยโอ้โหเสิร์ฟไม่ข้ามครับเสียดาย
ผลบ่เท่าเลย
ที่เล่นอยู่นี่เล่นกลางสายฝนเลยนะครับฝนก็ตกนักกีฬาเราก็ไม่ยอมถอยเหมือนกันตามมาแล้ว บล็อกกลับไปบล็อก โอ้โหสวยครับ
ปล่อยปล่อย ว่า จอดไปนะ เล่นก็เสียไปได้หนึ่งคนพาย ได้ตัวจังดีไอ้ แล้ว
ผลแรงครับผลแรง โอ้โอ้
โอ้ยเล่นก็เสียไปได้นี่ เออ
<laughs> ออก <laughs> โอเค อ่าชนะไปครับนี่ชนะทีมนี้ชนะไปครับ